นั่นแหละนั่นแหละเจ็บ
แปดสิบแปดสิบเข้ามาแล้วตัวเดียว
ยังยังยัง ทางเข้า
กลางเข้าตาย
จะหายยิงแน่มีตัวหนึ่งอยู่เบิ้ล
ต้นหาย
แปดสิบแปดสิบมีแปดสิบ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พี่จะมาทำคลิปนะครับ สอน สอนยิงครับในมุมมองของพี่นะครับ อาจจะแบบว่าอาจจะไม่เหมือนแบบของคลิปอื่นที่คนอื่นทำนะ เพราะว่าอันนี้ที่พี่เขาพี่เข้าใจอย่างนี้เล่นมาแบบนี้นะครับ จะพูดถึงเรื่องเรื่องเรื่อง peek ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้อันนี้ถ้าใครแบบว่าดูดูใน stream เห็นแบบบางช็อตอะไรเงี้ยแล้วแบบเออพี่พี่ชอบ peek แบบ peek ไปแล้วแบบยิงยิงเลยอะไรเงี้ย มันมันคือการเหมือนแบบ prefire หรือหรือการวางเป้าอะครับ มันใช้จินตนาการนิดนึงครับเกม เอฟ พี เอส โอเค ก็ อันนี้อันนี้ยกตัวอย่างสมมุตินะครับว่าตรงเนี้ย เอ่อ sniper หรือหรือทีมรับเนี่ยอาจจะเป็นปืนกลหรืออะไรก็แล้วแต่เขาชอบมาตัดตรงนี้ใช่ไหมครับ ถ้าใครดูใน stream จะเห็นว่าแบบเออพี่ยิงช็อตอย่างนี้ได้บ่อยนะครับ เวลาเวลาเรา peek เนี่ย เวลาเราวางเป้าครับ คือเวลาเวลาเราจะ peek ไปยิงเนี่ย ให้เราคิดเสมอครับว่าจะมีคนยืนตรงนี้ ก่อนที่จะ peek เนี่ย ให้ระวังให้ระวังเป้าแบบว่า เราบางคนเนี่ยจะมาแง้มมาอย่างเงี้ย ถ้าถ้าถ้าแง้มมาอย่างเงี้ย เป้าเป้ามันจะแบบว่ามันมันจะไม่นิ่งนึกออกครับ ให้เราแบบ เล็งกำแพงครับ peek แบบ peek พร้อมยิงครับแบบพอม่านเปิดปุ๊บก็คือเดินมาแบบว่า peek ไปพร้อมยิงเลยอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าสมัยสมัยนี้พอพี่เปลี่ยนมาเล่น Phantom พี่ไม่ค่อยได้แบบ ไม่ค่อยได้ peek อย่างนี้เท่าไหร่ เพราะเพราะว่ามันยิงหัวเดี๋ยวไม่ตายส่วนมากก็แบบก็แค่เจ็บหัวพันยังวะ โอเคนะครับ ยังครับ ให้เดินทำไม เวลาเวลาเราวางเป้านะครับ เหมือนที่พี่บอกนะครับ พยายาม คือเราอย่าวางเป้าอย่างเงี้ย เวลาสมมติเรารู้ว่าเราอยู่เรารู้ว่าเขา ถ้าเราจินตนาการว่าตรงเนี้ยชอบมีคนมา peek อะ เวลาเราวางเป้าอะให้เราเล็งที่กำแพง แล้วเรา peek ออกไปออกไปพร้อมยิง แต่ว่าต้องมันต้องใช้ความความชำนาญนิดนึงนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ ตรงนี้ อันนี้พี่ทำให้มันคงกระพันนะ คือตอนแรกพี่จะทำให้มันตายเกิดตายเกิดแต่ว่า <laughs> มันทำไม่ได้ครับ ก็เลยแบบ ให้ดูเป็นหุ่นเฉยๆว่า เออ เดี๋ยวบางคนมองไม่เห็นภาพ แล้วก็ เวลาเวลาเรา peek หาตำแหน่งเนี่ย เราเราต้องคิดครับว่าตรงเนี้ยชอบมีคนยืน ตรงนี้ชอบมีคนยืนใช่ไหม สมมติเรามาเช็คเช็คใน B เนี่ย เราจะแบบ จังหวะแรกเราปุ๊บเช็คไปตรงนี้ก่อน แล้วเราก็ค่อยๆลากเป้าไป ค่อยๆลากเป้าไป ลากเป้าไปเรื่อยๆ ลากเป้าไปเรื่อยๆ พอจะถึงจุดที่จุดที่ คนชอบยืนเนี่ย ให้เราวาย peek ไปเลยครับ เราก็วางเป้าระดับหัว ถ้าไม่มีปุ๊บเราก็ค่อยๆลากต่อ เรามาเช็คตรงนี้ เช็คตรงนี้ เช็คตรงนี้ก็ได้ครับแต่ว่ามุมแถวนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยแนะนำครับ เพราะว่าถ้าเราเจอ snipe เราหงายแน่นอนครับถ้าเราแบบวางเป้าแบบไม่ไม่ได้เฉียบจริงๆครับ ซึ่งมันก็ซึ่งมันก็เกิดขึ้นได้ครับถ้าถ้าเป็น Vandal แบบ peek ไปหัวเลยก็เป็นไปได้ครับยิ่งยิ่งตรงนี้มันยิ่งยากครับมันเป็นเนินที่แบบว่า มันเป็นเนินแบบนึกออกปะคนยืนแบบตรงบันไดอ่ะไม่ใช่ระดับแบบคือมันไม่มีทางยืนระดับระดับเป้าเราวางหัวแน่นอนอ่ะซึ่งมันอยู่ตรงเนี้ย ซึ่งเราจะวางเราจะวางเป้าเนี่ยมันค่อนข้างลำบาก มีทุก map ครับ map เอ่อจุดที่เราสามารถเอ่อ peek peek ไป prefire ได้ หรืออาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้ตรงห้องสลิงนะครับ snipe ชอบมาเล็ง ตรงนี้พี่พี่ก็ได้บ่อยนะครับ แบบว่า peek peek ไป prefire เลยอย่างเงี้ยครับอ้าวทำไมมันตายเลยอะ เหมือนแบบ prefire ออกไปเอาไปยิงเลยครับแบบ snipe ไม่มีทางไม่มีทางยิงทันครับ บางทีเราอาจจะแบบ peek ยาวไปเงี้ย peek ยาวไปอาจจะแบบยิงเห็นเห็นเขาเห็นเขาแค่แค่ไหล่อะแต่เราก็แบบเคาะทะลุหัวเขาไปก็แบบ ก็ซากแล้วอะไรเงี้ยบางทีอาจจะตายเลยก็ได้ อันนี้คือในความเข้าใจในเวลาเวลา peek ของพี่นะครับเกมคำศัพท์ Valorant นะครับถ้าใครถ้าใครดูถ้าใครดูใน stream จะเห็นว่าเออ peek peek ไปแบบช็อตอย่างเงี้ยแบบมันก็มีบ้าง แต่แต่ว่าถ้าเล่นในระดับ rank สูงๆอ่ะ ไม่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะว่าเขาก็รู้เหมือนกันครับว่าว่าตรงเนี้ยยืนแล้วยังไงก็หัวขาดนึกออกปะ มันเป็นจุดที่แบบคนต้องเช็คอะครับส่วนมากเอ่อคน คนที่ยืนเช็คเนี่ย ถ้าแบบ rank rank สูงๆเนี่ยเขาจะอยู่มุมที่แบบว่า คิดไม่ถึงอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็แบบ ตรงเนี้ยตัวคอขาดเลย ถ้าถ้าไม่ใช่ snipe นี้แบบใครมายืนสู้เนี่ยแบบ ฝั่งรับจะแหยงอะตรงเนี้ยถ้าถ้าไม่มี skill ไม่มีแฟดเพื่อนช่วยอะไรคือยืนยืนตรงเนี้ยโดนยังไงก็โดนครับ ทุกคน คือมันเป็นมันเป็นจุดแรกที่คนออกแล้วมันจะ peek อะนึกออกปะ อืมต่อไปจะเป็นอ่า ฝึกฝึก peek กับ bot ก่อนนะครับฝึก peek กับ bot ก่อน เอาเป็นกำจัดร้อยตัวนะครับ ตอนเริ่ม ฝึก peek กับ bot เอ่อในมุมมองพี่นะฝึก peek กับ bot เราใช้ ใช้แบบ ตัวเดียวพอแล้วก็ทาเป้า อย่างเงี้ย peek ไปยิง peek ยิง เว้ย สลับบ้างนะ ให้เราดูก่อนก็ได้ว่ามีครับแล้วก็ peek แบบระวังเป้า peek อาจจะแบบ peek ไปนั่งก็ได้ครับ พยายามพยายามเวลาฝึกซ้อมอ่ะพยายามยิงแต่หัวนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ จริงๆมันก็เอาไว้วอร์มด้วยนะครับก่อนเล่นก็แบบมานั่งยิงๆเล่นก่อนก็ได้จะได้แบบวอร์มให้เข้ามือ แล้วก็ พี่ว่าการการวางเป้าการยิงอ่ะแม่งอยู่ที่การที่เราทำซ้ำๆทำทุกวันทำเป็นประจำครับ ยิงบอทก็ช่วยครับ ยิงบอทนี้ของจริงถ้าใครได้ยิน จะจะ <laughs> ยังไงอ่ะคือพี่โดนแซวเรื่องยิงบอทมาตลอดอ่ะเออแต่มันช่วยจริงๆครับ เพราะว่าใครถามว่าเฮ้ยอยากแม่นทำไงถ้าสมัยสมัยพี่เล่นเคาน์เตอร์อ่ะ คือพี่ยิงบอทมันแบบหลายพันอ่ะเออ คือคือมันช่วยจริงๆมันมันจะเป็นมันจะเรียกว่า เป็น muscle memory ครับคือมันช่วยจริงครับลองแบบ โอเคเดี๋ยวจะไปยิง deathmatch นะครับ เอาจริงๆก็ คือ ไม่รู้ว่าที่อธิบายไปมัน มันจะทุกคนจะคิดยังไงนะแต่ว่าในในมุมมองพี่อ่ะ พี่ว่าอันเนี้ยแม่งแม่งแม่งช่วยสุดแล้วเพราะว่าก็ทำมานานแล้วอะ การ ยิงบอทยิง deathmatch เดี๋ยวมาลองยิง deathmatch ดู มา peek ไปแบบ ยิง peek มันอยู่ที่เราคิดไม่ติด เล่น deathmatch พยายามพยายามแบบฟังเสียงนะครับฟังเสียงแบบเอาไว้ peek จะได้ฝึกจะได้ฝึกแบบว่า เอาไปใช้จริงได้ด้วยเพราะว่า เอาไปเล่นเอาไปเล่นจริงๆอ่ะ ในแผนที่เราไม่เห็นศัตรูนึกออกปะ แบบ พยายามฟังเสียงเราแบบปาก นี่ข้างหลัง เนี่ย เห็นเห็นพี่ป้าแบบ เช็คไปเรื่อยๆเหมือนแบบ peek สาม peek ไปเรื่อยๆคือ peek peek ไปให้พร้อมยิงครับ เมื่อกี้ peek ไปเจอไปเลย peek ไปให้พร้อมยิง พี ฝึกก็แบบเนี่ยเห็นไหม คือคือการบางทีการเรารอเป้าใช่ป่ะ รอเป้ามันโดนสไนไปแล้วแบบเราหลบพีคดึงจังหวะหลบพีคกลายเป็นเหมือนกับแบบกลายเป็นเขารอเป้าแทนอ่ะ พี่ว่ายังไงรอรอเป้าโดนพีคไม่ก็เสียเปรียบไป ถ้าเขารู้ตำแหน่งเราอะ เห็นไหมสไน ไม่โผล่ตรงนี้แทนโผล่ไม่ทันนะ โม้เยอะไปหน่อยนี่ มัวแต่พูดนะเมื่อกี้ พยายามพีคไปวางเป้าแบบว่าทุกจุดที่ที่คิดว่ามีนะครับ นะเห็นไหม แบบไล่ไล่มุมไปเรื่อยๆนี่ก็ประมาณนี้ ไปลองฝึกกันดูนะครับก็ ไม่รู้ว่าจะถูกใจใครหรือเปล่านะผมคลิปนี้ คือมีแต่คนบอกพี่ทำคลิปสอนยิง หน่อยอะไรประมาณนี้ คือก็ประมาณนี้ครับในในมุมมองพี่นะ อืมก็ จะทำนานแล้วแต่มันไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะทำให้คลิปออกมายังไงก็เนี่ย น่าจะโอเคอยู่ โอเคครับ ไงก็ ใครถูกใจคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ